ให้เรานึกถึงใครสักคน ที่จะสอบถามเรื่อง เทคนิค ไฟ รถ สายไฟ การ ประดิษฐ์ประดอยประกอบนู่นนี่นั่น หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ป้อมเนี่ย ทำเป็น แต่หารู้ไหมนะครับ พี่ป้อมทำไม่เป็นหรอก พี่ป้อมต้องโทรถามพี่เอส พี่เอสคือใคร เดี๋ยวรู้จักกัน
สำหรับ พี เอส นะครับ พี เอส คือพี่ทีมงาน Bodyslam นะครับ ขับรถตู้ แล้วตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง พี เอส ก็ทำเป็น technician ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในการ wiring สายนะครับ พี เอส ก็นำความรู้จากการ wiring สายของรถตู้ ในเชิงของความเรียบร้อยเนี่ยมาสอนพี่ป้อมในทุกๆวันนะครับ แล้วก็เราก็ได้ เป็นคู่ buddy กันนอนห้องเดียวกันนะครับ ประกอบ rack ต่างๆเนี่ยก็มาจาก พี เอส ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ช่วยกันตลอดเวลานะครับผม ถึงบ้าน พี เอส แล้วครับ วันนี้มีรถของน้าลบนะครับ และพี่นึกมาช่วยด้วย
เชื่อว่าหลายคนเคยใช้บริการรถตู้และหลายคนก็เคยนั่งรถตู้ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ข้ามจังหวัดรถตู้ในกรุงเทพแต่คุณเชื่อไหม ว่ารถตู้เนี่ยเป็นอะไรที่เรื่องเยอะจุกจิกแล้วก็ซับซ้อน ซับซ้อนมากๆยิ่งกว่ารถบ้านธรรมดาด้วยทั่วไปนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาต้องจัดเตรียมเพื่อให้บริการลูกค้าใช่ไหมแล้วทุกอย่างอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดข้างในเนี่ยเยอะไปหมดเลยที่ป้อมเนี่ย ถ้าไม่เข้ามาในโลกนี้ป้อมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารถตู้เนี่ย โคตรแต่ง นะตกแต่งแล้วก็แบบว่ามีการทำอะไรที่ซับซ้อนมากกว่ารถธรรมดาเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรบ้าง
อ้าวเฮ้ย ขัดใจอ่ะเออเนี่ยสายแดงกับสายดำเนี่ยขัดใจมากเลยอ่ะ
อ่า
เอาเรื่อยมาเรื่อยไอ้ตัวนี้อะไรแล้วก็ตัดลง
อืม
แล้วมันเป็นสาย แล้วมันเป็นไฟแช่ด้วยนะ
อืม มุมภาพสวยเลยพี่เป็นมืออาชีพเลยอะ ดูเป็นมืออาชีพเลย
แต่ไม่ใช่มืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ
เรา เราไม่ใช่มืออาชีพ
มุมภาพสวยมุมภาพสวย ครับบวกราคา cable tie ไปเส้นละเจ็ดบาท
เออเราลืมไปเลยนะ
เออ นะบวกราคา cable tie เส้นละเจ็ดบาทโธ่
เอา เมื่อกี้ยังเข้าข้างกันอยู่เลย
เห็น
อะไรวะ
ไหมนะผมแน่งโคตรสองแฉกเลยตอนเนี้ยลิ้นสั่งสองแฉกอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เลย
เออไม่ได้ไม่ได้ไว้ตากล้องคนนี้
พวกน้อยรอดก็ไปอะนะ
อืมไปทางไหนรอดผมไปหมด มีอะไรต้องสงสัยนะพี่เอส
สายสัญญาณต้องสงสัย
ตอนเนี้ย กูว่ามึงสั่งข้าวก่อน
เออ
สัญญาสั่งข้าว
ไหนนะ โทรศัพท์ผมอยู่ไหนเนี่ย อาหารเวียดนามอาหาร
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม
เดี๋ยวนะ
อืม
ข้าวหน้าต่างๆ
อ่าฮะ เสร็จแล้ว
ข้าวหน้าไก่ ไม่ใช่ละ
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ข้างล่างไหน
ข้างล่างนู้นน่ะ
นี่นี่นี่
ตัวเสียบเข้าไปน่ะ
ก็เนี่ยผมเสียบแล้ว
เข้าข้างเดียว
เฮ้ย
เดี๋ยวระวังเทกระจาดนะครับผมพล่ำขึ้นมาลงล่วงหมดนะ
สิ่งสำคัญเลยนะครับในการที่จะ wiring สายไฟให้มีความเรียบร้อยเนี่ยนะครับพี่ป้อมรู้สึกว่า บางครั้งเราก็ต้องแก้งานเก่าที่ เจ้าของรถตู้เนี่ยเขาเอาไปทำมากับช่างอีกคนนึงไว้นะครับบางครั้งก็อาจจะไม่เรียบร้อยอาจจะมีสายอันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ควรจะ ที่จะต้องเช็คดูก่อนแล้วเอาออกไปนะครับผม กว่าจะต่อสายกว่าจะต่อ ทุกๆอย่างได้เนี่ย
เออ
หิวข้าวเลยล่ะ
เออขอขอร้องขอร้องเถอะ ช่วย
ข้าวด้วยเด็ก
เออ <laughs> แหม ไม่เผ็ดใช่ไหม
อืมมันต้องมีข้าวด้วยเด็ก
อืม เอาไปเลยไปเลย ขอร้องเลยขอร้องเลย ผีหลอกว่ะ
ไปมาก็เจอไปเรื่อยเจอไปเรื่อย
อืม อันนี้เราวิเคราะห์ได้ไหมครับพี่เอสว่าเป็นเพราะตัว delay หรือเป็นเพราะตัวสายไฟ
ไม่ใช่แล้วมัน เป็นเจ้าของรถแล้ว
ผมพี่ลบใช้ประตูนี้เปิดสวิงนี้เปิดประตูใช่ไหม
อ่าใช่ วางยาใช่ไหมโดนวางยามาใช่ไหม พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียว
อ่า อ๋อ กูแสดงกูขาตรง ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้วไปหลี่ ต้องขานี้นี่ ชัวร์เลย
ไม่ได้อะ ยังไงก็เปิด
นอกจากมี delay ไปคร่อม central lock อีกทีหนึ่งล็อก unlock อีกทีหนึ่ง
ใช่ อืมมันจะมันจะวุ่นวายมากกว่ามันก็ต่อไปเลยแต่ว่า มันเป็นทริคกดกดเปิดเลยหรือว่าต้องกดแช่
กดแช่พี่สามวิ
สามวิก็ต่อไปเลย ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้า
โอเคได้พี่ได้ได้
ครับผมได้ครับขอบคุณครับพี่เก่งครับ
ครับพี่เก่งครับคุณครับ
ในระหว่างทำงานนะครับบางครั้งเราก็เจออุปสรรคนะครับที่จะต้องช่วยเหลือกันและบางครั้งก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับว่าจุดไหนที่มันเกิดช็อตจุดไหนที่มันเกิดลัดวงจรหรือว่าจุดไหนที่เราต้องแก้กันนะครับพี่นึกและพี่เอสเนี่ยเขาก็เป็นคู่ buddy ในการซ่อมรถกันมาตั้งนานแล้วล่ะ แน่นอนครับการทำงานร่วมกันอาจจะมีการเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะถกเถียงกันได้นะแต่ว่าเพื่องานที่ถูกต้องพี่เอสและพี่นึกก็เป็นทีมเดียวกันเสมอฮะ ไปแนะนำลูกค้ากัน
ถ้าล็อกอยู่นะ รถล็อกนะพี่
ถ้าล็อกเหรอ
ใช่รถล็อกอยู่
อ่า
ล็อกไม่ไม่เคยล็อกล็อกล็อกไม่เคยว่ะ
สมมติว่า
เคยแต่ปลดล็อกรถเปิดปกติถูกไหมพี่
อ่า
ใช่
อ่า
ก็นั่นแหละก็คือวิธีนะเป็นอย่างนั้นถูกปะล่ะ
คือถ้าล็อก พี่ล็อกจะไม่ไม่ไม่ค่อยกดอันนี้หรอก
อ่า
ใช่ปกติ
ปกติก็คือปกติรถล็อกอยู่สมมุตินะเข้าเข้าบ้าน
อ่า
หรืออะไรรถมันล็อกเออนะนะนะอยู่ที่บ้านรถล็อกอยู่นะจะมามาที่รถนะก็ต้องเปิด
อ่า
unlock กดกด
ก็ต้องเปิดล็อกก่อน
ปลดอ่าปลดล็อกก่อนถูกไหม
ถึงถึงจะเปิดประตูเลื่อน
กันอ่าแต่ว่าถ้าน้าเผลอไปอยู่ๆน้าไปเปิดเปิด
อ๋อ ไปกดเลยโดยที่ยังล็อกอยู่
ไปกด ยังล็อกอยู่ประตูมันก็จะเปิดแต่รถจะร้อง
อ๋อแต่พี่ต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
งงไหม อ่าเอาง่ายๆนะใช้ล็อกกับ unlock อ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าถ้าถ้านึกอยากจะใช้ประตูเลื่อนก็ได้แต่กดได้มันจะร้องนะก็พอมันร้องปุ๊บนะก็กด unlock ให้มันเสียงมันเงียบ
อ๋อ
อ่าแค่นั้นเองล็อกใช่อันนี้ unlock อ่าปลดอ่าปลดก็ได้อ่ะ
อันนี้ปลดอ่า อ่าเออพูด
ปลด
อ่า
อย่างนี้ดิ
อ่า
อ่าปลดล็อก
ปลด
วันเนี้ยพี่เอส
ขึ้นบนแล้วก็ไว้แถวๆนี้เลย
เออ นั่นน่ะ
เออ
อ่าพี่เอส
แค่อยู่ฝั่งซ้ายแค่นั้นเอง
อ่า
ไม่ต้องถึงกับริมมากอ่ะ
อ่า
แล้วเขามาอีกเขามาอีก เออ นั่นก็ได้ แถบนั้นน่ะระแวระแวกนั้นน่ะ
ตัวนี้เป็นตัวรีคล้ายๆตัวสัญญาณ Wi-Fi ส่งสัญญาณมาให้ที่ที่ประตูถูกต้องไหมครับ เฮ้ย
มันง่ายไปไหม
เฮ้ยคุณ
เอ๊ะ
เขาเรียกเขาเรียกห่อหมกได้อย่างนั้น
ฮะ
เออจบงานเลยพี่นะ
เออจบพอแล้ว
เงินยังไม่ได้จ่ายนะ
อ๋อ
ยิงแม็กแม่งเลย โอ้ วันนี้ก็หลักๆก็คือทำประตูให้ให้ให้รถ
ไม่ใช่ทำประตู
ทำประตู
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
อ๋อไอ้แล้วที่ทำกันอยู่เนี่ยคืออะไรครับพี่เนี่ย
อ่า
อ่าสารบู
รอ
รอ
รอดูใช่
สำเร็จตอนท้ายเนาะ
ใช
โอ้โหตอนแรกผมก็นึกว่าทำประตูเลื่อนไปเลื่อนมาตกตกตกลงกันเรื่องล็อกรถนู่นนี่นั่น
่ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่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 ใช่ไม่ใช่มันยิ่งกว่านั้น
ไม่ใช่นะพี่ อ๋อ
มีกุญแจป่ะ อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สาม
แฟบแล้วเดี๋ยว ตะแดงรถครับ
สตาร์ท
ใช่ push start จากเมื่อกี้ที่เป็นแบบบิดสมัยก่อนตอนนี้เราอัปเกรดแล้ว
push start ทะแดง unlock อันนี้ก็ได้แต่จำอันนั้นเลย
อืม อ๋อ
แค่นั้นเองเผื่อน้าสับสน แต่น้าปกติคนเราก็ใช้ดอกเดียวอยู่แล้ว
ใช้ดอกเดียว
ฮัลโหลมา
ใช่ครับ
เสร็จแล้วครับสำหรับวันนี้พี่นึก
สุดยอดครับ
ยอด
เช้ายันมืด
เช้ายันมืดเบื้องต้นตั้งแต่เก้าโมงนะพี่นะ
สุดยอด ตั้งเก้าโมง
ตั้งแต่เก้าโมงเบื้องต้น
นี่กี่ทุ่มสามทุ่ม
จริงว่าหนึ่งทุ่มผมตกใจเลยแต่แสงน้อยหน่อยนะครับเอ่ออาจจะมี
เฮ้ย
noise นิดนึง
เลยอ่าใช่ครับผม
ใช่ใช่แต่ก็โอเคอยู่ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเรื่องประตูเรื่องล็อกเขาเรียกว่าระบบล็อกอัตโนมัติ
ถูกครับ เคลียร์เลย ครับ
push start อัตโนมัติอืมโห
push start อัตโนมัติ สตาร์ทรถด้วยรีโมท
อืม
ว้าไฮโซ
คิดดูดีอะผมก็เพิ่งเห็นว่ามันจะมีเสา antenna มีระบบสัญญาณ Wi-Fi นู่นนี่ด้านสั่งการทุกประตูของรถเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่
เจ๋งอะเดี๋ยวนี้รถตู้นี่ไม่ธรรมดานะ
ฮัลโหลรถตู้ฮันแน่คู่แข่งฮัลโหล
อืม
เอ็ม จี
<laughs> เออเนาะผมนึกถึงนวัตกรรมแบบสมัยเนี้ย
ใช่ครับ
ซึ่งเราสามารถเอามาอัปเกรดรถทั่วๆไปได้เลยนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
อืม
<laughs>